สวัสดีครับ ผมกิติจากช่อง หนึ่งแปดศูนย์ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณ Abhiyada NILKAMHANG หรือคุณต้นหอมที่ได้มีประสบการณ์เรียนวิชา Art of Reading People นะครับ คุณต้นหอมจะมารีวิว สาม session ที่คุณต้นหอมชอบนะครับ ครับ คุณต้นหอมครับ ค่ะ session แรกที่ต้นหอมจะมารีวิวก็คือรู้จักฉันด้วยกระดาษแผ่นเดียวค่ะ เป็น session แรกที่ได้เรียน เพราะว่ามี trick ต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้จริงในการจดให้คนอื่นหรือเราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เป็นเหตุผลที่ต้นหอมเนี่ยชอบ session นี้ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ต้นหอมชอบนะคะก็คือโปสเตอร์แนะนำตัวเองนะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยให้เราเนี่ยได้สร้างสรรค์เนี่ยตามใจชอบเลย แล้วก็เป็นงานที่อาจารย์บอกว่างานของต้นหอมเนี่ยบ่งบอกความเป็นตัวเองได้ดีที่สุดด้วยค่ะ ก็เลยชื่นชอบเป็นพิเศษ ประสบการณ์ที่นำไปใช้จริงนะก็ทำให้ต้นหอมเนี่ยจดรู้เรื่องมากขึ้น จดเลคเชอร์ได้เป็นระเบียบ แล้วก็ให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่าย อย่างเช่นการแบ่งงานนะต้นหอมก็จดได้แบบเป็นระเบียบและทำให้เพื่อนเนี่ยเข้าใจงานของเราได้ง่ายมากขึ้นค่ะ แสดงว่าเราเนี่ยก็นำไปประยุกต์ใช้ได้ดีเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ คุณกิติคะ ส่วน session ที่ สอง ที่ต้นหอมชอบก็คือโน้มน้าวคนเป็นเห็นโอกาสนะคะ เหตุผลก็คือมีเทคนิคการโน้มน้าวคนที่หลากหลายมากค่ะ ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม กิจกรรมที่ชอบก็คือ go on date ค่ะ เหมือนว่ามันเป็นบทบาทสมมุติที่เราได้เห็นตัวอย่างการโน้มน้าวจริงๆ แล้วก็ได้เห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยก็โน้มน้าวได้เก่งอยู่เหมือนกันค่ะ ประสบการณ์นำไปใช้จริงของ session นี้ก็คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนช่างสังเกตมากขึ้น แล้วก็โน้มน้าวคนเก่งมากขึ้นด้วยค่ะ แบบดีมาก แสดงว่า session นี้ก็ทำให้คุณต้นหอมเนี่ยโน้มน้าวใจคนได้เก่งขึ้น แล้ว session สุดท้ายนะครับ คุณต้นหอมชอบอะไรเหรอครับ session สุดท้ายที่ต้นหอมจะมารีวิวก็คือเมื่อการสื่อสารเป็นมากกว่าคำพูดของอาจารย์อ้อมนะคะ ชอบที่ว่าเป็นการเรียน live session ครั้งแรก แล้วก็ได้เห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยกับอาจารย์ enjoy มาก ในส่วนของกิจกรรมที่ชอบก็คงจะเป็น Seven Universal Facial Expressions ที่เป็นกิจกรรมที่อยู่ในใบงานนะคะ เพราะว่าในไลฟ์เนี่ยเราก็ได้ลองทำหน้าทำตาตาม facial expression ที่อาจารย์อ้อมได้นำเสนอดูแล้ว มันก็ดูตลกแล้วก็ขำตัวเองเหมือนกันค่ะตอนทำ ประสบการณ์ที่นำไปใช้จริงนะคะก็คือเหมือนการนำ facial expression ไปใช้ในหนังสั้นในวิชา Visual Storytelling ค่ะ เราได้ใช้หลักการของการแสดงออกทางสีหน้าในการถ่ายทอดไปยังผู้คนได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยเข้าถึงตัวละครเราได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ดูเหมือนว่าทั้งสาม session ก็จะมีความแตกต่างที่โดดเด่นกันออกไปใช่ไหมครับ แสดงว่า session อื่นๆ ก็คงจะเป็นเหมือนกัน ใช่เลยค่ะคุณกิติ แต่น่าเสียดายครับ เพราะว่ารายการวันนี้ของเราได้หมดเวลาลงแล้ว กระผมกิติช่อง หนึ่งแปดศูนย์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้โห ก็ดูเหมือนว่า session ทั้งสาม session ที่คุณต้นหอมได้ ขอโทษนะครับ